I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ จะมีคาร์ราเกอร์ออกมาเรียกร้องให้ลิเวอร์พูลหากองหน้าคนใหม่แทนที่โรเบโต เฟอร์มิโนได้แล้ว เพราะโรเบโต เฟอร์มิโนช่วยเหลืออะไรทีมไม่ได้เลย เจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับนักวิจารณ์ชื่อดังจากช่อง Sky Sports ก็ได้ออกโรงเรียกร้องสโมสรลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดเก่าของเขา ทำการเคลียร์โรเบโต เฟอร์มิโนหรือไม่ก็จับให้เขาเป็นตัวสำรองได้แล้ว เพราะณตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีประโยชน์อะไรกับทีมอีกต่อไปแล้ว นั่นเพราะเจมี่ คาร์ราเกอร์มองว่ากองหน้าที่ดีต้องทำประตูให้กับทีม ไม่ใช่เป็นแค่ตัวเชื่อมเกม และทำอะไรนอกเหนือจากนั้นไม่ได้เลยนะครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับโรเบโต เฟอร์มิโนที่ไม่เคยยิงประตูเท่าไหร่นัก แต่เขายังมีประโยชน์ในการเป็นตัวพักบอลให้กับทางด้านซาดิโอ มาเน่และโมฮาเหม็ด ซาลาห์และช่วยเหลือให้ลิเวอร์พูลมีเกมรุกที่น่าตื่นเต้นและตื่นตาตื่นใจ แต่ดูเหมือนว่าในเวลานี้โรเบโต เฟอร์มิโนจะไม่สามารถทำสิ่งที่น่าทึ่งเหล่านั้นได้อีกแล้วในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา หากลองสังเกตดูแบบจริงจังก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเขามีสถิติทำประตูและสถิติแอสซิสต์ที่ตกต่ำลงไปในทุกฤดูกาลทั้งๆที่เขามีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมแทบทุกนัด ดังนั้นตอนนี้เจอร์เก้น คล็อปควรตาสว่างและเลือกส่งนักเตะคนอื่นๆลงสนามบ้างได้แล้ว เพราะกองหน้าที่มีหน้าที่ทำประตูแต่ไม่สามารถทำประตูให้กับทีมได้เลยนั่นก็ย่อมไม่มีประโยชน์อะไรกับทีมอีกต่อไปแล้ว โดยนับตั้งแต่ที่เฟอร์มิโน่นะฮะย้ายมาจากฮอฟเฟนไฮม์เมื่อ 6 ปีก่อน ในทุกๆฤดูกาลเขาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลก็ไม่เคยมีสักฤดูกาลที่เขาจะสามารถทำประตูในศึกพรีเมียร์ลีกได้เกิน 15 ประตูเลยสักฤดูกาลทั้งๆที่เขาสวมเสื้อหมายเลข 9 ของทีม ซึ่งนิยามของหมายเลขเสื้อเบอร์นี้ คนที่สวมใส่มักจะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในทีมแต่สำหรับเฟอร์มิโนนั้นมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยฤดูกาลนี้เฟอร์มิโนยิงประตูไปได้เพียงแค่ 6 ประตูและอีก 7 แอสซิสต์เท่านั้น ซึ่งถือว่ายังไม่เพียงพอสำหรับการเป็นกองหน้าตัวเป้าของลิเวอร์พูลและสำหรับเกมที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อเลสเตอร์ซิตี้ที่ทางเฟอร์มิโนสามารถทำแอสซิสต์สุดสวยให้กับโมซาลาห์ทำประตูได้นั้น ผมยอมรับว่ามันเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยม และมีแต่เขาเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ แต่มันก็ไม่สำคัญอะไรมากนัก เพราะเขาไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ได้บ่อยครั้งแต่ยังได้ และอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการช่วยเหลือการทำประตูแบบนานๆอีกครั้งด้วยในช่วงระยะเวลาหลังๆ ดังนั้นผมคิดว่าถ้าหากลิเวอร์พูลมีกองหน้าที่ยอดเยี่ยมกว่าเขาลงสนามลิเวอร์พูลอาจจะทำประตูได้มากกว่านี้ และถ้าเราทำประตูได้มากเท่าไหร่ โอกาสพ่ายแพ้คู่แข่งนั้นก็ยิ่งน้อยตามไปด้วย และในตอนนี้นะครับเจอร์เก้น คล็อปคงรู้ตัวบ้างแล้วนะครับว่าเฟอร์มิโนไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถเป็นตัวจริงให้กับทีมได้อีกต่อไปแล้ว แต่เขาก็ยังถูกส่งลงสนามอยู่เรื่อยๆ นั่นเพราะว่าลิเวอร์พูลยังไม่สามารถหากองหน้าที่ดีกว่าเขามาสลับสับเปลี่ยนลงสนามได้นั่นเอง ดังนั้นเมื่อใดที่ดิโก้โจต้าหายจากอาการบาดเจ็บและพร้อมกลับมาลงสนามและถึงดังนั้นผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะในตำแหน่งกองหน้าภายในทีม เปลี่ยนเป็นคนอื่นดูบ้างและเฟอร์มิโนก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกโดยอัตโนมัติของทีมอีกต่อไปแล้วดังนั้นในเวลานี้ผมก็อยากกระตุ้นให้ทางเฟอร์มิโนเข็นฟอร์มเก่งของเขากลับมายิงประตูให้ได้อีกครั้งนั่นเพราะจะทำให้ลิเวอร์พูลได้ประโยชน์จากตัวเขาบ้างในทุกๆนัดที่ลงสนามและอาจจะทำให้ฟอร์มโดยรวมของลิเวอร์พูลดีขึ้นกว่านี้ จิมมี่ คาร์ราเกอร์แสดงทัศนะแบบเผ็ดร้อนในรายการพอดแคสต์ Super Six ของทาง Sky Sports นะฮะ ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวหวนกลับมาล่าตัวโรดริโกเดลปอลอีกครั้งหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปแจ้งกับบอร์ดบริหารว่าอยากได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพ สโมสรลิเวอร์พูลครับยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังตกเป็นข่าวว่าพวกเขากำลังหวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของโรดริโกเดลปอลกองกลางกัปตันทีมของสโมสรอูดิเนเช่ทีมดังในศึกกัลโชเซเรียอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกันแล้วหนึ่งครั้งในช่วงตลาดในเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยในรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังพยายามหากองกลางรายใหม่เพื่อเข้าสู่ทีมนะฮะแทนที่จอร์จิโน วานาดุมที่กำลังเตรียมที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปซบบาร์เซโลนาแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ โดยรายงานนี้ก็มาจาก ตุโตอูนิเนเช่นะครับซึ่งเป็นสื่อเมืองอูนิเนเช่โดยตรงว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ส่งทีมงานเข้ามาเจรจากับทางสโมสรดังในอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทางลิเวอร์พูลก็แสดงความชัดเจนออกมาแล้วว่าต้องการนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมแบบจริงจังในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้โรดริโกเดลปอลกำลังมีตัวเลือกในการย้ายทีมอยู่2ทีมนั่นก็คือการย้ายซบลิเวอร์พูลหรือไม่ก็ย้ายไปค้าแข่งกับทีมร่วมลีกอย่างยูเวนตุส โดยเป็นที่รู้กันดีนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ว่าเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบในตัวของโรดริโกเดลปอลจอมทัพชาวอาร์เจนตินาเป็นอย่างมากเพราะเขาเป็นนักเตะชั้นยอดและเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของอูดิเนเช่ในเวลานี้ซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปกำลังเร่งให้ทีมงานเจรจารีบปิดดีลนักเตะรายนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะถูกทีมยักษ์ใหญ่ทีมอื่นๆเข้ามาร่วมวงล่าตัวโดยคาดการณ์ว่าทางอูดิเนเช่จะตั้งค่าตัวของโรดริโกเดลปอลอย่างน้อยที่ราคา 40 ล้านยูโรซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเลยสำหรับนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้ และสาเหตุที่ลิเวอร์พูลยอมหวนกลับมาล่าตัวของโรดริโกเดลปอลอีกครั้งนั่นก็เพราะลิเวอร์พูลคงจะไม่สู้ในดีลของดีแคลน ไรซ์กองกลางตัวเก่งของขุนค้อนเวสต์แฮมนั่นเพราะทางสโมสรเวสต์แฮมได้ตั้งค่าตัวของดีแคลน ไรซ์ มหาศาลถึง 80 ล้านปอนด์เลยทีเดียวและในดีลของดีแคลน ไรซ์นะครับนั้นก็มีสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคู่แข่งแย่งตัวในดีลนี้อีกด้วย นั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลต้องหวนกลับมาไล่ล่าตัวโรดริโกเดลปอลอีกครั้งนั่นก็เพราะว่านักเตะรายนี้มีค่าตัวที่ถูกกว่าดีแคลน ไรซ์ถึงครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวซึ่งก็ต้องมารอลุ้นในดีลนี้ไปพร้อมๆกันว่าจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะได้ใครมาเป็นกองกลางคนใหม่ในทีมแอนฟิลด์ แทนที่จินี่ ไวนัลดุมที่กำลังจะจากไปนั่นเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะหลายคนเหลือเกินณเวลานี้นะฮะ เจอร์เก้น คล็อปหนุนอลิสซง เบเกอร์ยังเป็นนายประตูเบอร์หนึ่งของโลก แม้จะผิดพลาดจนทำให้ทีมแพ้ในลีก2เกมหลังสุดแต่กุนซือหงแดงก็ยืนยันว่านายประตูชาวบราซิเลียนของทีมยังคงเป็นมือหนึ่งของทีมและเป็นผู้รักษาประตูระดับ world class เจอร์เก้น คล็อปนะครับกุนซือของหงแดงลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความชัดเจนว่ายังคงหนุนหลังผู้รักษาประตูตัวจริงอย่างอลิสซง เบเกอร์ให้เป็นตัวจริงของทัพเลสแมชชีนต่อไปแม้ว่าในช่วง 2-3 นัดหลังสุดจะมีข้อผิดพลาดมากมายจนทำให้ทีมถึงขั้นกับปราชัยแต่กุนซือชาวเยอรมันก็ยังมั่นใจว่ามือกาวชาวบราซิลยังคงเป็นมือหนึ่งของโลกในตำแหน่งผู้รักษาประตู ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับความเชื่อมั่นที่ผมมีต่อเขาอลิสซง เบเกอร์เราทุกคนเป็นมนุษย์และเขาก็ด้วย เขาแสดงให้เห็นใน2เกมที่ผ่านมาซึ่งนั่นไม่ได้เป็นปัญหามันคืองานมันคือหน้าที่ของเขาเอาชนะข้อผิดพลาดแต่งานส่วนใหญ่ก็คงต้องทำกับตัวเอง และเขาต้องทำมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่บอกว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกเขารู้เรื่องนั้นดีเมื่อเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเขาส่องกระจกและได้เห็นผู้รักษาประตูระดับ world class เพราะว่าเขาฉลาดเกินไปที่จะเพิกเฉยต่อความผิดพลาดแต่ในที่สุดแล้วเขาก็สามารถทำมันและเราก็สามารถพึ่งพาได้ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพของเขาทัศนคติของเขาโฟกัสของเขาในเกม และทั้งหมดในสิ่งเหล่านี้แน่นอนว่าเขาไม่ได้มีช่วงเวลาที่ดีที่สุดใน2เกมที่ผ่านมาในลีกแต่กับเกมอาบาเลซิกก็เป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดในการกลับมา อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าอลิสซง เบเกอร์แสดงความผิดพลาดออกมาในช่วงหลังทำให้ทีมเสียถึง3ประตู รวมไปถึงการแพ้ถึง2นัดในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และเลสเตอร์ซิตี้แต่เขาก็สามารถแก้ตัวได้อีกครั้งจากเกมที่พาทีมบุกชนะอาบาเลซิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ16ทีมสุดท้ายเลกแรกในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอจุดๆๆฟานไดค์โกเมสยิ้มระลื่นเข้าโปรแกรมฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้ว รออีกไม่นานแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับยิ้มแก้มปริหลังจากมีโอกาสได้เห็นภาพเวอร์กิล ฟานไดค์กับโจโกเมสกลับมาฝึกซ้อมเรียกความฟิตร่วมกันด้วยใบหน้าที่อิ่มเอมไปด้วยความสุข โดยงานนี้ทั้งคู่ซ้อมทุกอย่างได้ดีตามโปรแกรมและดูเหมือนสภาพร่างกายจะค่อยๆกลับมาแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน เวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมสนะครับสองเซนเตอร์แบ็กของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษมีโอกาสได้ร่วมโปรแกรมฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างต่อเนื่องหลังจากที่พวกเขาได้รับบาดเจ็บหนักในช่วงตอนต้นฤดูกาล ปากหลังทีมชาติฮอลแลนด์ได้รับบาดเจ็บหนักในเกมเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์พบกับเอเวอร์ตันเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาขณะที่โกเมสดวงแตกสุดๆเมื่อรับบาดเจ็บจากการเข้าร่วมฝึกซ้อมในแคมป์ทีมชาติอังกฤษในเดือนพฤศจิกายนซึ่งพวกเขาก็ต้องขึ้นเขียงผ่าตัดและแทบจะหมดสิทธิ์ลงเล่นในซีซั่นนี้ และแทบจะหมดสิทธิ์ลงเล่นในซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตามทั้งฟานไดค์และโจโกเมสก็มีสัญญาณในเชิงบวก ว่าอาจจะฟิตกลับมาลงสนามช่วยต้นสังกัดในช่วงท้ายของฤดูกาลหลังจากที่มีภาพที่พวกเขายิ้มแย้มอย่างมีความสุข ในขณะที่เดินทางมาฝึกซ้อมที่ AXA Training Center นะครับศูนย์ฝึกแห่งใหม่ของทีมในย่านเคิร์กบี้โดยทั้งคู่เข้าโปรแกรมเล่นเวทเพื่อรักษาสภาพร่างกายและพัฒนาเรื่องของความแข็งแกร่งอีกด้วย ฟานไดค์และโกเมสต้องฝึกซ้อมเตะกระบอลกับทีมงานสตาฟโค้ชของหงส์แดง จากนั้นเขาก็ต้องไปเรียกความฟิตของขาด้วยเครื่องปั่นจักรยาน และวิ่งบนลู่วิ่งรวมทั้งทำกิจกรรมต่างๆ ตามโปรแกรมที่ฟื้นฟูสภาพร่างกายของแต่ละคน ก่อนที่จะตบท้ายด้วยการนวดกล้ามเนื้อเพื่อผ่อนคลายเส้นจากทีมแพทย์ประจำสโมสร จากภาพเหล่านี้ก็ถือเป็นสัญญาณที่น่ายินดีนะฮะสำหรับสาวกเดอะค็อปแต่อย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้ที่เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมคงจะไม่รีบร้อนที่จะใช้งานฟานไดค์และโจโกเมสในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนะครับ ก็เป็นภาพที่มีความสุขจริงๆนะฮะโอ้โหฟานไดค์กับโกเมสกลับมาแล้ว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ